หลายคนทักมาถามว่าจะคุยกับเจ้าของที่ยังไงเพื่อที่จะให้ดิวได้ดีที่สุด หรือว่าได้ค่าเช่าที่ถูกที่สุดตามประสบการณ์ของวินนะ ค่าเช่าที่ถูกที่สุด ถูกของเราอาจจะไม่ได้ถูกของเขา เพราะฉะนั้นการที่เราอยากได้พื้นที่เขามาทำธุรกิจ สิ่งหนึ่งที่วินใช้นี่เป็นเทคนิคของวินเองนะ ที่วินใช้คือใจใจใจแลกใจอ่ะวินอ่ะคือเวลาที่จะไปดิวที่หรือขอเช่าที่อ่ะเจ้าของที่เขาว่าอยากได้ที่จำนวนเยอะอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นคือเจ้าของที่เขาตั้งราคาไว้เท่านี้ ในขณะที่เราไปได้เท่านี้ บอกเหตุผลเขาสิว่าทำไมเราให้เขาได้แค่นี้มันเป็นเพราะอะไร เราประมาณการยอดขายน้ำมันไว้เท่านี้ เราประมาณการยอดร้านกาแฟไว้เท่านี้ เราประมาณการยอดร้านสะดวกซื้อไว้เท่านี้ เราประมาณธุรกิจไว้เท่านี้ ค่ายอดขายมันเป็นเท่านี้ เราจะเหลือกำไรเท่านี้ แล้วเราไหวค่าเช่าที่เท่านี้จริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นเจ้าของที่อ่ะถ้าเขาได้เห็นตัวเลขนี้นะ วินมั่นใจว่าเขาจะเข้าใจเรา เราทำธุรกิจอ่ะเขาก็อยากให้ที่ของเขาถูกพัฒนา ในขณะที่เราทำธุรกิจถ้าเราทำแล้วไม่เหลือ เราก็ไม่รู้จะทำไปทำไม วินเคย consult ให้กับลูกศิษย์นะคะ ที่เขาไปดิวกับเจ้าของที่ วินก็ใช้เทคนิคนี้ ปรากฏว่าจากการที่เจ้าของที่เขาตั้งราคาไว้เท่านี้ และเราไปได้แค่นี้ ปรากฏว่ามันลดลงมาเหลือตรงกลาง เขาเข้าใจเราแล้วก็เกิดดีลเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีคำว่าต่ำที่สุด แล้วไม่มีคำว่าดีที่สุด ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เทคนิคนี้